สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สัปดาห์ที่ 17 คาบเรียนที่ 3 กันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเก็บคะแนนในแบบฝึกหัดหน้า 68 69 ข้อ 8 ถึงข้อ 15 นะคะสำหรับ หน้า 68 หน้า 69 ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถที่จะเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วเราจะเริ่มกันที่ ข้อ 8 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเก็บคะแนน เดี๋ยวเราจะลองมาตอบคำถามกันเล่นๆกันสักหน่อยนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการสอบเก็บคะแนน ข้อแรกระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวนักเรียนคิดว่าสิ่งใดมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากที่สุด ระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวนักเรียนคิดว่าสิ่งใดมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากที่สุด คำตอบก็คือดวงอาทิตย์ค่ะเพราะดวงอาทิตย์จะให้ทั้งความร้อนและแสงสว่างแก่โลกของเรา คนและสัตว์จะต้องการความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์นะคะและพืชก็จะต้องการแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการสร้างอาหารเพื่อให้เขาเจริญเติบโตเพราะฉะนั้น สิ่งที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง ต่อไป สิ่งใดที่เราไม่ควรมองด้วยตาเปล่าเพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตา สิ่งที่เราไม่ควรมองด้วยตาเปล่าเพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตานั่นก็คือดวงอาทิตย์เพราะแสงของดวงอาทิตย์มีความสว่างจ้ามากๆเลยนะคะนักเรียนอาจจะทำให้เสียสายตาได้นะคะ ในช่วงเวลากลางวันของบางวันเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ใช่หรือไม่ ในช่วงเวลากลางวันนะคะนักเรียนซึ่งในเวลากลางวันเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินเราจะยังถือว่าท้องฟ้ามีแสงสว่างบนพื้นโลกยังมีความสว่างเราก็จะถือว่าเวลานั้นคือช่วงเวลากลางวันนะคะและเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ใช่หรือไม่ใช่นะคะนักเรียน ในบางวันนะคะนักเรียนในบางวัน เราจะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในช่วงเวลาเช้าตรู่ที่แสงแดดยังอ่อนๆและช่วงเย็นนะคะที่แสงแดดไม่ได้จ้า เกินไปนะคะเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ได้ ต่อไปค่ะถ้าในตอนกลางคืนนักเรียนแหงนหน้ามองบนท้องฟ้าแล้วเห็นจุดเล็กๆสีขาวเต็มท้องฟ้านักเรียนคิดว่าจุดเล็กๆเหล่านั้นคืออะไร ถ้าแหงนหน้ามองไปตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วเห็นจุดสีขาวๆเล็กๆเต็มท้องฟ้าสิ่งเหล่านั้นนั่นก็คือดาวนั่นเองนะคะ คืนไหนที่เราจะเห็นดาวบนท้องฟ้าได้ชัดเจนที่สุดคะนักเรียน นั่นก็ต้องเป็นคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีเมฆมาบดบังแสงของดาวนั่นเอง คืนที่ไม่มีก้อนเมฆมาบดบังแสงของดาวเราจะเห็นดาวได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปลงมือทำกันจริงๆแล้วนะคะสำหรับข้อที่8ข้อที่8ถามว่า ภาพใน ข้อใด ที่มองด้วยตาเปล่าแล้วจะทำให้เกิดอันตรายได้ ภาพในข้อใดที่มองด้วยตาเปล่าแล้วจะทำให้เกิดอันตรายได้ กอไก่ขอไข่หรือคอควายให้นักเรียนวงกลมเลือกตัวอักษรใต้ภาพที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ภาพในข้อใดที่มองด้วยตาเปล่าแล้วจะทำให้เกิดอันตรายได้ นักเรียนเลือกเลยค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่9ค่ะข้อที่9เพราะเหตุใด ในเวลากลางคืน เราจึงมองเห็นดาวต่างๆได้ เพราะเหตุใดในเวลากลางคืนเราจึงมองเห็นดาวต่างๆได้ กอไก่เพราะดาวจะลอยขึ้นมาให้เห็นในเวลากลางคืนเท่านั้น ขอไข่เพราะไม่มีแสงของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาว คอควายเพราะในเวลากลางคืนดาวจะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะเหตุใดในเวลากลางคืนเราจึงมองเห็นดาวต่างๆได้ กอไก่ เพราะดาวจะลอยขึ้นมาให้เห็นในเวลากลางคืนเท่านั้น ขอไข่เพราะไม่มีแสงของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาว คอควายเพราะในเวลากลางคืนดาวจะมีขนาดใหญ่ ให้นักเรียนวงกลมตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่10ค่ำคืนในข้อใด เหมาะสำหรับการดูดาวมากที่สุด ค่ำคืนในข้อใด เหมาะสำหรับการดูดาวมากที่สุด กอไก่คืนที่มีฝนตก ขอไข่ คืนที่มีเมฆมาก คอควายคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ค่ำคืนในข้อใด เหมาะสำหรับการดูดาวมากที่สุด กอไก่คืนที่มีฝนตก ขอไข่คืนที่มีเมฆมาก คอควายคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ให้นักเรียนวงกลมเลือกตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ข้อ 11 ดาวดวงใด ที่ให้ประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด ดาวดวงใดที่ให้ประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด กอไก่ดาวศุกร์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดวงอาทิตย์ ดาวดวงใดที่ให้ประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด กอไก่ดาวศุกร์ ขอไข่ดวงจันทร์ คอควายดวงอาทิตย์ ให้นักเรียนวงกลมเลือกตัวอักษร ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ข้อ 12 ในเวลากลางวัน เราสามารถมองเห็นดาวได้หรือไม่ เพราะอะไร ในเวลากลางวันเราสามารถมองเห็นดาวได้หรือไม่ เพราะอะไร กอไก่มองเห็น เพราะดาวอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา ขอไข่ มองไม่เห็น เพราะมีแสงดวงอาทิตย์สว่างจ้า คอควาย มองไม่เห็น เพราะมีแสงของดวงจันทร์บดบังแสงของดาว ข้อ 12 ในเวลากลางวันเราสามารถมองเห็นดาวได้หรือไม่ เพราะอะไร กอไก่มองเห็น เพราะดาวอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา ขอไข่ มองไม่เห็น เพราะมีแสงดวงอาทิตย์สว่างจ้า คอควาย มองไม่เห็น เพราะมีแสงของดวงจันทร์บดบังแสงของดาว ให้นักเรียนเลือกวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ข้อ 13 บนท้องฟ้าในเวลากลางคืน เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งใด บนท้องฟ้าในเวลากลางคืน เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งใด กอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย บนท้องฟ้าในเวลากลางคืน เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งใด ให้นักเรียนวงกลมเลือกตัวอักษรใต้รูปภาพที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 14 ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง กอไก่ เวลากลางวันบางเวลา และบางวัน เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ขอไข่ เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน คอควาย เราสามารถมองเห็นดาวได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง กอไก่เวลากลางวันบางเวลาและบางวัน เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ขอไข่ เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน คอควาย เราสามารถมองเห็นดาวได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 15 นกมองเห็นท้องฟ้าในตอนกลางคืน มีจุดเล็กๆสีขาว กระจายอยู่เต็มท้องฟ้า จากข้อความ นกมองเห็นสิ่งใด นกมองเห็นท้องฟ้าในตอนกลางคืน มีจุดเล็กๆสีขาว กระจายอยู่เต็มท้องฟ้า จากข้อความ นกมองเห็นสิ่งใด กอไก่ดาว ขอไข่ก้อนเมฆ คอควาย ดวงจันทร์ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โดยวงกลมล้อมรอบ ตัวอักษรหน้าข้อความที่ถูกต้องค่ะ จบคาบที่ 3 แล้วนะคะ ให้นักเรียนแจ้งผู้ปกครองให้ถ่ายรูป ส่งให้ด้วยนะคะสำหรับ2หน้านี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ